สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่ใหม่ Amazing Fino อะไรก็เกิดขึ้นได้ มากกว่าที่คุณคิด รัตนบัณฑิต มหาวิทยาลัยในใจคุณ อิลิเซ่มอยเจอร์อัพคุณค่าบำรุงผิว
อุศนีเนี่ยเห็นคุณมณีลิสานั่งดื่มกาแฟอยู่กับผู้ชายคนนึงค่ะ
ใครครับ
คุณสรกฤตค่ะ อุศนีนะคะก็เลยอดสงสัยไม่ได้ ว่าคุณมณีลิสาเนี่ยยังเป็นคู่หมั้นของคุณนิพัฒน์อยู่หรือเปล่าเพราะว่าถ้ายังเป็นเนี่ย ก็ไม่น่าจะกล้าทำถึงขนาดนั้นเลยนะคะ อุศนีนะคะเห็นเขาสองคนเนี่ยพูดคุยกันหัวเราะแบบ กระซีกระซีกันแบบนี้แล้วค่ะคุณนิพัฒน์ แต่ก็ไม่ใช่แค่นั้นนะคะอุศนีเนี่ยเห็นคุณนิสา จับมือสรกิจขึ้นมาอย่างนี้เลยล่ะค่ะส่วนอุศนีนะคะก็ทนไม่ได้แต่เจอบอกคุณนิพัฒน์ให้รู้เรื่องค่ะ
พอแล้วครับ คือจริงๆแล้วไหมครับ ผมนี่แหละส่งลิสาไปคุย กับสรกิจเขาเอง
แต่ว่าส่งไปคุยทำไมล่ะคะในเมื่อสรกิจเขาไม่ได้ทำงานที่นี่แล้วล่ะค่ะ
แล้วตกลงผมต้องมานั่งคอยเล่าให้คุณฟังทุกเรื่องเลยใช่ไหมครับไม่ว่าผมจะให้ใครไปทำอะไรเนี่ย
ก็แต่ว่าคุณนิพัฒน์
พอดีผมต้องทำงานต่อครับช่วยกลับไปก่อนได้ไหมครับ
คุณนิพัฒน์ต้องทำงานต่อเหรอคะ งั้นก็พอมีอะไรที่อุศนีพอจะช่วยคุณนิพัฒน์ได้ไหมคะบอกอุศนีเลยนะคะอุศนีทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ
มีสิครับ พอดีว่า อยากจะให้คุณช่วยกลับบ้านไปก่อนได้ไหมครับ ผมขอร้อง ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
เจ้านายเหรอคะ อาหารพร้อมแล้วนะ รีบลงมานะคะ
เธอมาทำอะไรที่นี่จ๊ะ
ฉันก็มาช่วยงานคุณนิพัฒน์อะ
มาตั้งแต่เมื่อไหร่
มีปัญหาอะไร
ก็เพราะว่าเธอเนี่ยมัวแต่มาทำงานละสินะ ถึงไม่ได้รู้เรื่องรู้ราว ว่ากฤษของเธอน่ะเขากำลังทำเรื่องงามหน้า
เรื่องงามหน้าอะไร
กฤษน่ะ เขากำลังไปยุ่งกับว่าที่คู่หมั้นของคุณนิพัฒน์
ใครคือว่าที่คู่หมั้นของคุณนิพัฒน์
นี่เธอไม่รู้เรื่องจริงเหรอเนี่ย ก็คุณมณีลิสาว่าที่คู่หมั้นของคุณนิพัฒน์ยังไงล่ะ
พี่ริสาเหรอ
มีอะไรกินบ้าง
นี่คุณมันเรื่องจริงหรือเปล่าอ่ะ คุณอ่ะเป็นว่าที่คู่หมั้นกับพี่ริสา
ใครบอกเธอ
คุณนิพัฒน์คะอุศนีเป็นคนบอกเองเลยค่ะ
ทำไมคุณไม่บอกให้แพรรู้อ่ะ
อุ๊ยคุณนิพัฒน์คะมีข้าวสองกล่องพอดีสำหรับเราเลยค่ะต้องร้อนๆอยู่แน่เลยทานกันนะคะคุณนิพัฒน์เร็วค่ะทานกันดีกว่าค่ะ เร็วค่ะคุณนิพัฒน์สนิทเตรียมให้นะคะ
พี่ริสา เราสองคนยังเป็นพี่น้องกันอยู่หรือเปล่าคะ
มีอะไรอะแพร
พี่พอของพี่ริสาคือคุณนิพัฒน์ใช่ไหม
อืม
แล้วทำไมพี่ไม่บอกแพรอะ
บอกไปเพื่ออะไรอะแพร
เลยปล่อยให้แพรโง่อยู่อย่างเงี้ยเนี่ยนะ
บอกไปเพื่อให้แพรกับพี่พอทะเลาะกันอย่างนั้นหรอ พี่พอเขาชอบแพรแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรกับพี่เลย บอกไปแล้วมันจะมีประโยชน์อะไร
แพรมาทำให้ชีวิตพี่วุ่นวายหรือเปล่าคะ
นั่งก่อนมา จะมีแพรหรือไม่มีแพร ยังไงพี่กับพี่พออ่ะก็เป็นไปไม่ได้อยู่ดี
แต่พี่คิดใช่ไหม
เรื่องมั่นน่ะเหรอ มันเป็นเรื่องผู้ใหญ่ที่เขาแบบว่าคุยกันไว้ก็เท่านั้นเอง พี่อ่ะก็แค่เชื่อเขาเท่านั้น ตอนนี้ พี่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรหมดแล้ว พี่พอลเขาก็เหมือนพี่ชายพี่ แล้วถ้าแพรเขากับพี่พอลอ่ะพี่ก็ยินดีนะ เพราะว่าพี่อ่ะไม่ได้คิดอะไรกับเขาจริงๆ
พี่ได้ยินหมดแล้วอ่ะลิสา ก็ดีเหมือนกันนะ ต่อไปเนี้ย พี่กับแพรวา เราจะได้คบกันในฐานะแฟนสักที